ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะฮะกับรายการคมชัดลึกบันเทิง
สวัสดีค่ะ
Special นะครับผมทางหน้าจอ Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง นะฮะเวลาเที่ยงเที่ยงแบบนี้ครับผมเรามาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารในแวดวงบันเทิงรวมถึงงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ สิบเก้า กันด้วยที่ใก่
ใช
ล้เข้ามาทุกทีแล้วคุณผู้ชม
ใกล้แล้วงวดแล้ว แต่ก่อนที่เรานะคะ
อืม
จะไปเมาท์มอย
ถูกต้อง
เรามีเรื่องราวแซ่บๆนะคะ ในวงการบันเทิงค่ะ กับช่วงบันเทิง On Stage ค่ะ
ใจสู้ไม่ถอยครับสำหรับเมฆวินัยไกรบุตรที่ป่วยเป็นโรคตุ่มน้ำพองอยู่กับความยากลำบากมานานร่วม สี่ ปี ล่าสุดนั้นด้านภรรยาของเมฆเผยว่าตอนนี้อาการป่วยดีขึ้นเยอะที่ก่อนหน้านี้นั้นทานยา หก เม็ดตอนนี้ลดลงมาแล้วเหลือ สี่ เม็ดส่วนเรื่องแผลก็ดีขึ้นทุกวันนี้ยังคงทานยารักษาตัวเองตามปกติไปหาหมอที่โรงพยาบาลจุฬาทุกเดือนแต่แพทย์นั้นยังไม่อนุญาตให้ออกกำลังกายเนื่องจากกลัวว่าแผลติดเชื้อพร้อมกับขอบคุณทุกกำลังใจแต่ทว่าการป่วยโรคดังกล่าวนั้นทำให้เมฆวินัยต้องผันตัวเองมาเป็นพ่อค้าออนไลน์ขายของแทนงานแสดงที่เคยรับเพื่อดูแลครอบครัวจนต้องออกมาประกาศขายที่ดินด่วนผ่านทางโลกออนไลน์ซึ่งเป็นทำเลที่ดีในจังหวัดใหญ่อย่างเชียงใหม่ชลบุรีและจังหวัดสมุทรปราการในมูลค่ารวมแล้วกว่า หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท
ขาย ขาย ขายด่วนครับ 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 ขาย ขายมาปลดหนี้ครับ ร้อนเงินครับ ที่ดินจังหวัดเชียงใหม่ครับ ของผมเองครับหนึ่งงานครับ อยู่ที่หมู่ที่หนึ่งจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ที่ดินของผมเอง มีโฉนดครับ ขอบคุณมากครับ
กลับมาสู่ช่วงคนดัง On Stage วันนี้นะครับผมบอกเลยว่าพี่ปูนร้องเพลงเขาหน่อย
ชาจอง
ชาทอง
เราจะการที่จ้าจอง
อ่าไปทำอะไรที่ท่าทองฮะ
ไปหายังโอมยัง
อ่า วันนี้กำลังพูดถึงยังโอมถูกไหม
ไม่ได้นอนอ่าคนละเพลงแล้วกลับมา
อ่ากลับมาก่อน
นี่ฉันก็ไปเจอยังโอมด้วยเหมือนกันนะไปพูดคุยเธอ
<laughs> ครับผม
เพราะว่าล่าสุดนะคะยังโอมเนี่ยเขาจัดใหม่จัดเต็มเขาทำอัลบั้มเต็มเลย
อืม อืม สิบเก้าเพลง
สิบเก้า เพลงต้องบอกก่อนว่ายังโอมเนี่ยเป็นศิลปินที่ไม่มีสังกัดนะคะ เติบโตเออเติบโตมาด้วยตัวเอง
อ่าถูกต้องอิสระ ครับ
เขาเล่ามุมมองเกี่ยวกับความลงความแรป
อืม อืม
ว่ามันเกี่ยวกับความรุนแรงรุนแรงอะไรอย่างนี้ไหมจริงๆแล้วเนี่ยมุมมองของยังโอมดีมาก
อ่า อืม
อ่ะเธอไม่เชื่อเธอไปดูค่ะ
ไปครับ
ทั้ง สิบเก้า เพลงมันเป็นหัวข้อที่ไม่เหมือนกันเลย แต่ว่ามันจะเป็นเหตุการณ์ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในช่วงมัธยม ก็มีหลายเรื่องนะ เรื่องชีวิต เรื่องเพื่อน ครอบครัว ความรัก อกหัก แอบชอบ ไปจีบ อะไรอย่างเงี้ย มันก็คือเด็กๆทำเพลงได้ไวขึ้น ทำเพลงกันได้เร็วขึ้น แต่ว่าผมก็แอบเป็นห่วงบางคนแบบอาจจะเสพวัฒนธรรมมาแบบผิดๆ แบบว่าอาจจะเอาเรื่องของความรุนแรงเข้ามาเกี่ยว หรือว่าเอาเรื่องของยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วผมบอกเลยว่าฮิปฮอปมันไม่ได้เกี่ยวกับความรุนแรง และมันไม่ได้เกี่ยวกับยาเสพติดเลย มันอยู่ที่ว่า บุคคลนั้นๆเลย คุณเป็นยังไงมันเพลงของคุณมันสื่อออกมาแบบนั้น เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนลองแบบทำเพลงออกมาให้มันสร้างสรรค์
พี่ปูนอะโดโดดีดงละดีโดดีดงละมันเต้นบอ
ยังไง เป็นพอพอก่อนพอก่อน
ห้ามห้ามหน่อย
ห้ามห้าม
อ่าอ่า
วันนี้มีแต่นักร้องนะคะจอยกันมากเลยสำหรับช่วงนี้นะคะช่วงเวทีคมบันเทิงค่ะ
ครับ ครับ
เราจะไปพูดคุยนะคะกับเจ้าของเพลงเมื่อกี้ไงเธอ
ถูกต้องคุณสิงโตนำโชคนั่นเองนะครับผมเป็นอีกหนึ่งคนนะฮะที่เข้าชิงงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดของเราด้วยนะครับผมในประเภทของเพลงไทยสากลยอดเยี่ยมนั่นเองนะครับที่กรรมการเป็นผู้คัดสรรซึ่งปีนี้ไม่ใช่ปีแรกนะฮะที่พี่สิงโตเข้าชิง
yes ใช่ ใช่
พี่สิงโตเข้าชิงมาหลายปีต่อเนื่องเลย
เออ
ซึ่งวันนี้เขาก็ส่งคลิปมาน่ารักน่ารักมาฝากมาขอบคุณกรรมการด้วยฮะ
สวัสดีครับ ผมสิงโตนำโชคครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าผมรู้สึกดีใจมากๆเลยครับ ที่มีรายชื่อเข้าชิง สาขาศิลปินชายเดี่ยวยอดเยี่ยมงานคมชัดลึกอวอร์ดครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน และแฟนเพลงทุกๆท่านที่คอยสนับสนุนอ้ายสิงโตนำโชคมาโดยตลอด ขอขอบคุณมากๆ ขอบคุณหลายๆครับ
โอ้โหก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินนะคะที่ทำเพลงอะไรออกมาก็โดนใจซะหมดเลย
ถูกต้อง
เนาะ
เป็นเพลงที่ติดหูนะครับผมอ่ะแต่อีกหนึ่งสิ่งที่ทุกคนต้องติดตามก็คือเรื่องของการโหวตออกมาผ่านทาง
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส หรือว่า Facebook เว็บไซต์นะครับผมกับ
ค่ะ
Popular Vote ของเราที่มีจนถึงวันที่ สิบ มีนาคมนี้เท่านั้น และก็คนไหนที่โหวตเยอะผ่านช่องทาง
สิบมีนาคม เออ
เอส เอ็ม เอส เนี่ย ห้าสิบ หมายเลขแรกเนี่ยจะได้เข้าไปนั่งชมบรรยากาศของงานเก๋ๆกับงานประกาศรางวัลคมชัดลึกของเราด้วยนะจ๊ะแต่วันนี้นะครับผมขอบคุณไปด้วยนะจ๊ะกับแคบิวจ้า
จ้ะ และในวันนี้นะคะเราสองคนขอลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่นะคะกับคมชัดลึกบันเทิง Special โดดิดงโดดิดงแล้วมันเต้นบ่ตรง
ดีโด ดีดงละมันเต้นบ่ตรงอะลงโต๊ะลงตรงเต้นบ่
ลงโต๊ะลงตรง